พี่เอเปิดคลิปเด็ดอั้มพกร่วมเฟรม แต่จู่ๆดราม่าแฟนคลับตีกันยับ คลิปธรรมดาธรรมดาแต่มีดราม่าซะงั้น แม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าแฟนคลับจะยังไม่มูฟออนจากคู่ของนางเอกซุปตาร์อั้มพัชราภากับไฮโซพก ล่าสุดในอินสตาแกรมของพี่เอศุภชัยได้ออกมาโพสต์คลิปจากงานแต่งของเมบิ๊ก ซึ่งในคลิปมีหลายคนปรากฏอยู่ หนึ่งในนั้นคืออั้มและไฮโซพก และเพลงที่ใช้ในคลิปคือเพลงซ่อนกลิ่น งานนี้ยิ่งทำให้แฟนคลับหลายคนลุ้นและจับตาในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ขึ้นไปอีกว่าจะมีรีเทิร์นหรือไม่ แต่หลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไปทำให้แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ตีกันยับ พกมีแฟนใหม่แล้วจ้า ไม่มีทางวกกลับจ้า เพราะที่ผ่านมาพกก็เสียเวลากับอั้มไปห้าปี ไม่มีจุดหมายเพราะนางไม่คิดจะแต่งงาน เอาแต่เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนสนุกสนานไปวันๆ เสียเวลามาคบกับเขาทำไมอนาคตไร้จุดหมาย คุณพกมีแฟนใหม่แล้ว เหมาะสมกันมากๆ เป็นหมอจ้า ไม่ช้าคงแต่งงาน หลังจากเสียเวลาคบอั้มห้าปี อั้มพกอีกรอบเถอะค่ะ พี่เอช่วยที มีลุ้นไหมคะ เชียร์เชียร์ค่ะ เหมาะสมสุดๆ น่ารักสุดกว่าทุกคนที่ผ่านมาเลยค่ะ เชียร์เชียร์คุณพกค่ะ พี่อั้มพี่เอ เพลงเอยคลิปเอย เข้ากันมากค่ะพี่เอ กลับมาจีบอีกรอบได้ไหม เป็นต้น